ไปจอดที่หน้าบ้านนู่นไปเลยเร็ว พอ เฮ้ย โหลุงแล้วก็ไม่ทวงคนยิ่งรีบๆอยู่เอ้า
อ่ะ ทำไมนะฮะ ไหนพูดมาสิว่าเยนิดเนี่ยเขาทารุณกับแกจนแกทนไม่ได้หรือไงฮะ ว่าไง อ้าวแล้วงั้นมีอะไร มีอะไรก็ว่าไปเลยสิอ้าว
คุณดาวคะ คุณดาวต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าคุณดาวจะไม่ขัดจนกว่าดิฉันจะพูดจบ
เอา ว่าไปฉันจะฟังแก
คุณนิดทำผิดอะไรคะ คุณดาวถึงได้ลงโทษคุณนิดขนาดนี้ และไอ้คนบ้านมหาศักดิ์อ่ะมันยิ่งใหญ่มาจากไหนแล้วคุณนิดเนี่ยไปเป็นขี้ข้ามันตั้งแต่เมื่อไหร่มันถึงได้ด่าทอโขกสับปนปี้ไปหมดแล้วคุณนิดเนี่ยทุกวันนี้ค่ะ ทำไมคุณดาวถึงไม่ไปลาวีกับมันเลยล่ะคะ ฉันไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลยว่า คุณดาวยกคุณนิดให้ไปแต่งงานกับไอ้คนบ้านนั้นทำไม แล้วก็ให้คุณนิดไปตกระกำลำบากเป็นเบี้ยล่างของพวกมันทำไม แล้วทำไมคุณดาวถึงไม่ไปลาวีกับมันให้ถึงที่สุด หรือว่าคุณดาวกลัวอะไรมันคะ คุณดาวจะไปกลัวมันทำไมคุณดาวเป็นถึงนายทุนออกเงินให้กู้พวกมันสิคะต้องมาเกรงมากลัวคุณดาว อย่าที่คุณดาวกับส่งคนนี้ให้ไปตกระกำลำบากเป็นเบี้ยล่างของพวกมันอย่างนั้น จงไม่เข้าใจ คุณดาวรู้ไหมคะ ตั้งแต่แรกที่คุณนิดย้ายเข้าไปอยู่บ้านพวกมันใหม่ๆ พวกมันแกล้งหาเรื่องคุณนิดทุกวันทุกอย่างทุกวิธี จนกระทั่งต้องมันเฉดหัวคุณนิดออกจากบ้านไปอยู่ที่บ้านพักกรมทหารไอ้บ้านนั้นก็เก่าผุพังคุณนิดนะคะด้วยมือของคุณนิดเองคุณนิดต้องซ่อมต้องทำ ทุกอย่างจนกระทั่งบ้านนั้นมันน่าอยู่ขึ้นมาจนทนอยู่ได้พอทนอยู่ได้มันไปลากตัวคุณนิดมาอีกกลับไปอยู่ที่บ้านมหาศักดิ์ แต่คราวนี้มันให้ไปอยู่ที่ห้องเล็กๆเล็กกระจิตลิดเล็กนิดเดียวเล็กยิ่งกว่าห้องขี้ข้าใต้ถุน แล้วห้องเดิมของคุณนิด ห้องเดิมของคุณนิดนะคะมันยกให้อีพิสมัยคู่รักเก่าของคุณผู้ชายอีนี่นะคะมันร้ายมันแรดมันลิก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 อยากจะแย่งคุณผู้ชายทุกวัน คุณผู้ชาย คุณผู้ชาย คุณผู้ชายก็ชอบกลค่ะ จวงไม่เข้าใจเลย บทเขาจะดีก็ดีใจหาย แต่ว่าเขาร้ายขึ้นมา เขาก็เหมือนคนไม่มีหัวใจ เขาไม่เคยปกป้องดูแลคุณนิดสักอย่าง แต่ที่ร้ายที่สุดค่ะ อีคุณนายน้อม อีคุณนายน้อมนี่ร้ายที่สุดในบ้าน มันด่าทอคุณนิดอย่างเดียวไม่พอมันยังถึงกับแกล้งจะลงไม้ลงมือกับคุณนิด แล้วมันยังไม่พอแค่นั้นนะคะมันยังเอาเรื่องของคุณหญิงมนทาน่ะขึ้นมาด่ากันอย่างสนุกปากแทบทุกครั้งที่เจอหน้าคุณนิด จบแล้ว
งั้น ฉันพูดได้แล้วใช่ไหม
ยัง ขออีกนิดค่ะ ที่จวงเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงนะคะ คุณดาวคิดจะทำยังไงก็สุดแท้แต่ ที่จวงมาวันนี้ <coughs> คุณนิดไม่ทราบหรอกค่ะ จวงแอบมาคุณนิดห้ามไม่ให้มางั้นจวงต้องกลับก่อนค่ะ
จวง แกคิดว่า เยนิดเนี่ยนะ เขาอยากจะกลับมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อยากค่ะโถคุณดาวค่ะคุณนิดนะบ่นทุกวันว่าอยากจะหย่าให้มันจบไปเร็วๆ คุณดาวค่ะไปรับคุณนิดกลับมาที่นี่เถอะนะคะสงสารคุณนิดเถอะค่ะ รับรองค่ะว่าคุณนิดยังไม่มีอะไรบุบสลายคุณ
หยุด แกไม่ต้องพูดอะไรต่อไปแล้วนะ แกกลับไปได้แล้ว สิง สิง
เจ้าค่ะ มาแล้วเจ้าค่ะ
แกไปบอกสมบุญนะบอกให้เตรียมรถเดี๋ยวฉันจะไปบ้านมหาศักดิ์
เจ้าค่ะ
สงสัยว่าเราเนี่ยจะเลือกคนผิด
คุณเจ้าคะ มีคนมาขอพบเจ้าค่ะ
ใครวะ
พันตรีประจักษ์มหาศักดิ์เจ้าค่ะ
คุณมีธุระอะไรที่จะพูดกับผมกันนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาหาคุณทำไม แล้วผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่ผมมาหาคุณด้วยความรู้สึกแบบนี้
คุณกำลังจะเอาเงินมาใช้หนี้ผมกันนะ
ถ้าผมมีเงินพอนะผมจะรีบมาใช้คุณโดยเร็วเลยมันจะได้จบลงสักทีแล้วลูกสาวคุณจะได้ไม่ต้อง
ลูกสาวผมสบายดีใช่ไหม
ก็ ตอนนี้ผมย้ายครอบครัวจากบ้านพักในกรมมาอยู่ที่มหาศักดิ์แล้ว
ผมถามว่ายายนิดลูกสาวผมเนี่ย สุขสบายดีงั้นใช่ไหม
ที่คุณจะเพิ่งถามผมได้ไหมคุณฟังผมเล่าจนจบโดยไม่ขัดได้ไหมคุณดาว
แปลกนะ <laughs> วันนี้มันแปลกทั้งวันได้ ถ้างั้นคุณอยากเล่าอะไรมาเล่าข้างในเลยนี่มาผมจะตั้งใจฟังคุณ อยากรู้เหมือนกันอ่ะคุณมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ผมฟังมา อ้าวเล่าไป เล่าอย่างที่คุณอยากจะเล่าให้ผมฟัง
ผมได้พยายามปฏิบัติตัวตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณจนครบทุกข้อเลยนะคุณดาว แต่ผมเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังว่าลูกสาวคุณไม่ได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเลย ก็แน่นอน ลูกสาวคุณจะต้อง อึดอัดใจต่อท่าทีของผม มันช่วยไม่ได้ที่พี่สมัยจะมีอคติต่อลูกสาวคุณ แล้วมันก็ช่วยไม่ได้ที่แม่ผมจะรังเกียจลูกสาวคุณด้วยอีกคนหนึ่ง คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมผมจำได้ว่าผมเคยเตือนคุณแล้วในเรื่องนี้นะ ทุกครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ย ผมพยายามอย่างยิ่งที่จะไกล่เกลี่ยทุกอย่างให้จบลงด้วยดีแต่ ผมทำอะไรไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้นั่นก็แม่ผมนี่ก็คู่รักผมนี่ก็ลูกสาวคุณซึ่งเป็นเมียผม คุณเข้าใจผมไหม
ผมเนี่ยนะ กำลังพยายามทำใจแล้วก็ติดตามรับฟังคำอธิบายคำเล่าของคุณอยู่ตลอดเวลามีอะไรพูดไปสิ
ผมเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น ผมบอกให้ก็ได้ ตอนนี้ลูกสาวคุณกำลังลำบากใจอย่างมากต่อ ลำบากใจอย่างมากต่อแม่ผม แล้วผมมานี่ผมตั้งใจจะมาบอกคุณว่าผม ขอโทษ ผมจะรีบหาเงินมาโดยเร็วที่สุดและมาใช้คุณโดยเร็วที่สุดเพื่อลูกสาวคุณจะได้พ้นจากความทุกข์ใจในครั้งนี้ ผมขอสัญญาว่า ผมจะพยายามปกป้องลูกสาวคุณให้ดีกว่านี้ ดูแลเขาให้ดีกว่านี้ ที่แล้วมาทั้งหมด ผมขอโทษ
คุณประจักษ์ นี่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้เล่าให้ผมฟังเองนะ บางทีผมอาจจะนึกว่าลูกผมเนี่ยกำลังมีความสุขดีอยู่
นั่นสิ ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาบอกคุณทำไม
มันเป็นข้อสัญญาที่คุณให้กับผมเองโดยที่ผมไม่ได้มีอะไรบังคับคุณเลยด้วยซ้ำไป
ใช่
ขอบคุณ ขอบคุณ
ผมกลับแล้ว
คุณคะ สมบุญเตรียมรถไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> ซะเอง แกกลับไปบอกไอ้บุญมันนะ ว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่ไปแล้ว <laughs> ในที่สุด เราก็เลือกคนถูกจริงๆ